Hey new out Robux Mart.
To main me.
Koha.
You can't hang to a siwa. Two core Japan Robux.
Hey Yud, me Kong D.
Siamrshop ร้านเติม Robux ราคาสบายกระเป๋า มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass ตั้งแต่ rate ห้าถึง rate เจ็ด และยังเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
O Yila Robux Mod Tum Ni D.
LawaBux ร้านเติม Robux ราคามิตรภาพ มีทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์
Yak Hob, Tamai Yak Farm, Tong Chai V Lub. High Level Farm, Ran Rub Farm Blocks Fruit. Rakatuk, Link Tai Lang Clip.
Yo what's up ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะฮะอยู่กันผมเองเพชรจากช่อง MIUMA นะฮะสำหรับในคลิปในวันนี้ฮะคุณผู้ชม เราอยู่กันใน map One Piece Prime นะฮะคุณผู้ชมฮะ แล้วตอนนี้นะครับคุณผู้ชมฮะผมเนี่ยแล้วตอนนี้นะฮะคุณผู้ชม ผมอยู่ในเซิร์ฟนะฮะมามาครึ่งชั่วโมงแล้ว วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาหาผลปีศาจกันนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเราจะมาวัดกันว่าเกมนี้ผลปีศาจหาง่ายหรือยากนะฮะโดยคนที่ผมจะ เอ เอฟ เค สมมติถ้าคลิปนี้หาไม่ได้นะฮะอาจจะต้องมีการเติมกันบ้างแต่อย่างน้อยคลิปนี้เราต้องได้ผลปีศาจนะฮะไม่ว่าจะเป็นผลอะไรก็ตามคือถ้าเราแบบกากเกินจนหาไม่ได้นะฮะอาจจะต้องมีการเติมกันสักนิดสักหน่อยเล็กๆน้อยๆนะฮะ พอหอมปากหอมคอ แต่ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมต้องดูก่อนว่าผมจะหาได้หรือเปล่าวะเนี่ย เพราะว่าเกาะมันก็ไม่ได้มีเยอะนะเกาะมันก็มีแค่ไม่กี่เกาะนะน่าจะหาได้อยู่แหละ มีเวลาให้ตั้งยี่สิบห้านาทีนะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้นะฮะผมอยู่ในเกาะอันนี้เว้ยคุณผู้ชมครับมันเป็นเกาะที่แบบมันขายทุกอย่างฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราขอไล่เก็บกล่องก่อนเอาเงิน โอเค เนี่ยเกาะนี้มาแบบมีขายทุกอย่างเลยเว้ยอยากอันนี้ฮะอันนี้มันเป็นวิชาขาดาบซันจินะครับคุณผู้ชมครับนี่ผมเพิ่งซื้ออันนี้ไปสกายวอล์ก ผมไม่ซื้อแบ็คเล็กนะเพราะว่า ผมมีอันนี้เว้ยนี่ครับคุณผู้ชม ผมมีดาบโยรุเลยฮะไม่จำเป็นเลยแบ็คเล็ก หลังจากคลิปที่แล้วไปนะครับที่ผมคิดว่าการที่เราจะใช้ skill นี้ได้เนี่ย ไอ้ skill X ของดาบโยรุนะครับคุณผู้ชมผมต้องอัพ sword ถึงห้าสิบสามใช่ไหมที่แรกผมคิดอย่างนั้นแต่จริงๆฮะมันไม่ใช่ครับผมคุณผู้ชมครับ คือผมอัพแล้วผมกดก็กดไม่ได้เว้ยเพราะฉะนั้นนะฮะผมต้องเลเวลห้าสิบก่อนเว้ยคุณผู้ชมถึงจะสามารถใช้ได้นี่เดี๋ยวพาทัวร์เกาะนี้ต่อเกาะนี้มีจุดขายดาบด้วยนะเว้ยคุณผู้ชมครับนี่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 ฮะตีดาบแบบโอ้โหยังสวยอะ นี่ทำ เอ็ม วี ซี Animation เสียงเกมก็แบบป๊อกเปาะมีดาบอะไรขายบ้างเนี่ยดูราคาหน่อยสิ ผมยังไม่เคยมาดูราคาดาบเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ว่าดูอิจิมอนจิยังไม่มา มีดาบแบบดาบธรรมดาฮะมีคารานะแล้วก็มี ดาบแบบดาบคันลาดนะครับธรรมดาธรรมดา อันนี้เป็นข้อสุ่มผมปีศาจนะครับคุณผู้ชมน่าใช่โอ้โหใช่จริงด้วย บอกเลยฮะราคาแม่งแบบแพงจัดอะดูดิหนึ่งล้านเว้ยคุณผู้ชม ซึ่งถ้าจะให้ผมมาสุ่มเนี่ยผมคงต้องเก็บเงินอีกยาวนะฮะคือต้องเก็บเงินกันอีกยาวนะถ้าจะมาสุ่มเนี่ยรับรองว่าไม่น่าจะไหว แล้วว่าเดี๋ยวเรา เอ เอฟ เค ดีกว่าครับคุณผู้ชมเป็นการแบบ เป็นการที่ประมาณว่ายังไงอะ การหาแบบ basic สุดๆแล้วนะฮะการ เอ เอฟ เค เนี่ยโอเคเดี๋ยวตัดคลิปไปตอนที่ผลปีศาจมันเกิดแล้วกันนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเกิดตอนไหนผมไม่ได้ซื้อ game pass ไปด้วยครับผมคุณผู้ชมครับ ผมนี่หาแบบด้นสดเลยนะแบบไม่มี game pass เลยนะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าแบบจะหาเจอหรือเปล่าเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราตัดคลิปเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เวลาครบแล้วนะฮะหนึ่งชั่วโมงไม่แปลกใจนะว่าทำไมผมยังอยู่เกาะเดิมอยู่แล้วก็เลเวลเท่าเดิมด้วยนั่นก็เพราะว่าผมนั้นไม่ได้ไปฟาร์มเพิ่มเติมนะฮะกูไปนั่งแดกข้าวอยู่คุณผู้ชม โอเคโอเคเราเริ่มจากเกาะนี้ก่อนเลยนะครับไม่รู้ว่าเกาะนี้จะเกิดหรือเปล่านะเพราะว่าเกาะนี้มันแบบมี shop ขายของอย่างเดียวเนาะ โอเคปกติมันจะเกิดตามต้นไม้ใช่ไหมล่ะคุณผู้ชมผมพยายามหาตรงต้นไม้อย่างเดียวนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเจอไหมเนี่ยคลิปนี้มีเวลาหายี่สิบห้านาทีนะก็ค่อยดูนะครับคุณผู้ชมถ้ารีบร้อนแม่งหาไม่เจอแน่นอนเลย ไอ้เกาะนั้นมารีฟอร์ดผมไม่แน่ใจว่าจะเกิดหรือเปล่านะฮะ แต่น่าจะเกิดแหละลองไปหาทุกเกาะดูนะเผื่อบางทีมันไม่ได้เกาะตามเอ้ยมันไม่ได้เกิดตามต้นไม้ไง ด้านนี้ไม่มีฮะเราต้องไปดูอีกด้านหนึ่งก่อนรู้สึกว่าการเคลื่อนที่ของผมแม่งช้ามากเลยว่ะ อยากให้แบบผลที่บินได้ครับคุณผู้ชมเออ ไม่รู้ว่าเกมนี้มีผลที่แม่งบินได้หรือเปล่านะฮะไม่รู้ว่าผลในเกมนี้บินได้หรือเปล่าแต่อยากได้ผลที่บินได้มากเลยเว้ย ต้นไม้ต้นนี้อาจจะมีก็ได้นะฮะ ลองดูต้องพยายามซูมดูนะครับคุณผู้ชม ไม่มีนะดูเกาะนี้ไม่น่ามีนะฮะหลังเกาะมีต้นไม้ไหมวะเนี่ย ไม่มีฮะแต่เราลองไปเกาะอาลองปาร์คดูครับคุณผู้ชม อันนี้ผมไม่ต้องกลัวเว้ยผมจะไม่ใช้เรือเพราะว่าผมเป็นเผ่ามนุษย์เงือกครับแม่งว่ายน้ำเร็วดูดิ เห็นปะ มันว่ายน้ำเร็วมากเลยฮะอย่างน้อยมันก็เร็วกว่าเรือเริ่มต้นแล้ววะขี้เกียจซื้อเรือได้แหละ โอเคมาถึงละ อยากให้จับเจอภายในเร็วๆนี่เถอะ ต้องรีบๆเจอ จะได้ไม่ต้องอันนี้นะฮะ เผื่อเวลาหมดก่อนไงผมอยากแบบเจอเร็วๆมากเลยเว้ย อยากรู้ว่าผลปีศาจเกมนี้มันจะเป็นยังไงมันจะสวยหรือเปล่า มันจะดีแบบโหดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเอ๊ะเดี๋ยวนะในพุ่มไม้นี่มันเกิดอะไรหรือเปล่าวะคุณผู้ชม พุ่มไม้นี่เข้าไปก็ไม่ได้ด้วยวะ ก็ไม่น่าจะมีนะฮะ สมมติถ้าแบบหาทุกเกาะแล้วยังไม่เจอนี่มันจะเป็นยังไงวะคุณผู้ชมครับ <laughs> คิดว่าผมแบบหาทุกเกาะแล้วยังไม่เจอ มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย เกาะอาลองน่าจะไม่มีนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลองดูแบบชัดๆอีกรอบหนึ่งฮะ เห็นน่าจะไม่มีจริงๆครับคุณผู้ชมครับ เราไปเกาะไหนกันต่อ ขอตรงนู้นก็ได้ฮะน่าจะเกาะอะไรวะเนี่ยมองไกลๆมองไม่รู้เรื่องเลยเกาะข้างหน้าผมนะ โอเคเราไปเกาะหนึ่งแบบเร็วๆมีเวลายี่สิบห้านาทีฮะตอนนี้ผ่านมาหกนาทีนะครับคุณผู้ชม เอ้ยเหลือเวลาแค่สิบเก้านาทีฮะแม่งจะพอไหมเนี่ย เฮ้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดแค่ใต้ต้นไม้หรือเปล่า เฮ้ย โอ้โหนึกขนปีศาจเวน แม่งโคมไฟหาย ไม่มีฮะก่อนนี้รีบไปเกาะต่อไปเกาะต่อไปอยู่ใกล้ๆผมลองซื้อเรือขับดูไหมเผื่อมันจะเร็วขึ้น เอาแบบเรือที่แพงที่สุดเลยนะครับ อ่ะ pirate อันนี้โอ้โห ไม่แพงกว่านี้ไหมเนี่ย อ่ะนี่แพงสุดละ ก็ก็พอได้นะ เกาะตรงนู้นไปมาแล้วเอาเราไปไปมาแล้วบักกี้ไปแล้ว เกาะอันนั้นโลกเท้าไปแล้วนี่เกาะเริ่มต้นใช่ไหม ไม่เรือนู้นเกาะเริ่มต้นวะอันไหนวะ <laughs> ชิบหายคล้ายกันเหลือเกิน ผมว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเจอในเกาะเริ่มต้นสูงมากนะฮะเพราะปกติส่วนใหญ่หลายๆแบบที่เขาชอบแบบ ให้มันเกิดที่เกาะเริ่มต้นสูงมากนะโอกาสเกิดที่เกาะเริ่มต้นเนี่ย แบบอยากให้มือใหม่เจออะไรงี้นะฮะ เนี่ยเขาว่าโคไฟไว้ตรงนี้เว้ยผมก็นึกว่าโคไฟของผมปีศาจตลอดเลยว่ะคุณผู้ชม ชิบหายเอ้ย ตู เนี่ยคุณผู้ชมผมว่าเราลองถามดีกว่าเว้ยเผื่อเขาจะตอบอะไรเราได้นะ นี่คนนี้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  How to I find the food the food spawn เออ ไอ้มันไม่บอกกูเลยเว้ยว่ามันจะเกิดยังไงตูด ตอนนี้ก็เหลืออีกสองเกาะครับกับเวลาที่ผ่านไปสิบนาที อ๋อเจอแหละสองเกาะเนี้ยเฮ้ยสองเกาะสามเกาะสามเกาะดิแล้วเหลือเกาะฝั่งนู้นอีกนะมันมีเกาะหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น คุณผู้ชมว่าเรือมันเร็วไหมฮะ <laughs> ผมว่ามันไม่ได้เร็วมากเลยนะอ่าเกาะนี้ผมไม่เคยมามาก่อนนะฮะคุณผู้ชมมาเป็นครั้งแรกเลยด้วยเกาะนี้เนี่ย ตรงนี้มีแรลลี่ฮะน่าจะขายฮาคิหรือเปล่าเราอย่าเพิ่งสนใจเราหาผลปีศาจก่อน โอ้โหมันคือเกาะนี้ต้นไม้แม่งอย่างเยอะเลยว่ะ มันมี เอ็น พี ซี หลายตัวด้วยอ่ะผมก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆนะฮะ ฟึบ หายากแท้วะ ต้นไม้เกาะนี้อย่างเยอะเลยครับคุณผู้ชม ผมดูในคลิปจาก YouTube เมื่อกี้เขาก็เจอที่เกาะแรกนะเว้ยคุณผู้ชมทำให้ผมหาไม่เจอเลยวะ ผมก็หาตรงนี้มาสักพักแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลองย้ายเกาะดูเราเหลืออีกตั้งสองเกาะแล้วเรือกูหายไปไหนเนี่ย อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น หรือว่าผลที่เกิดจะเป็นผลล่องหนวะคุณผู้ชมผมเลยหาไม่เจอ คือผมไม่แน่ใจนะว่าเกมที่ทำผลล่องหนมาแบบแนบเนียนมากหรือเปล่าแต่บางเกมคือทำผลล่องหนมาแบบมองยากมากครับคุณผู้ชม นี่เลยเกาะข้างหน้าเรา นี่เลยครับเกาะข้างหน้าเรามีต้นไม้ไหมวะน่ะ จะเจอจริงเหรอว่าเกาะแบบนั้นน่ะ โอ้มันคือแม่งอยู่โคตรไกลอะฮะ แล้วเราก็เหลือเกาะมารินฟอร์ดนะเว้ยถ้าเราไม่เจอเกาะนั้นเราคือเราเหลือเกาะมารินฟอร์ดเป็นความหวังสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชม กูเริ่มท้อเนี่ย <laughs> เริ่มท้อเนี่ย โอ้มาแล้วน่าจะเป็นเกาะอาราบาต้าโอ้โหเกาะนี้เขาทำสวยจังวะ ประเด็นคือมันมีต้นไม้ให้ผลเกิดไหมวะเนี่ย ต้นไม้แบบนี้มันผลมันเกิดหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ต้นไม้ต้นไม้เหี้ยอะไรเนี่ย มาเกาะนี้แล้วความรู้สึกเริ่มแหลกครับเริ่มแหลก มันมีต้นไม้ให้ผลปีศาจมันเกิดได้หรือเปล่าเนี่ยชิ้นนี้เราจะ fail เหรอวะคุณผู้ชม เราจะ fail เหรอเวลาใกล้จะครบแล้วฮะจะถึงยี่สิบห้านาทีแล้วเนี่ย ตูด no ไม่เอาอย่างนี้ไม่ดีแน่ เหลือเกาะสุดท้ายครับเราต้องไปเจอที่เกาะนั้นแน่นอนเลย อย่างนี้ไม่ดีแน่นอน ตูดบ้าตาย แล้วเกาะมารีฟอร์ดไปทางไหนวะเนี่ยคุณผู้ชมผมจำได้ว่าอยู่แถวๆนี้นะฮะ อ๋อนี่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  มาความหวังอยู่ให้นายแล้วมารีฟอร์ดเวลาเหลืออีกแค่ไม่ถึงสิบนาที โอ้เกาะเขาใหญ่อย่างวะโคตรสวยเลยครับ ผมว่าเอาจริงนะคุณผู้ชมถ้าจะหาผลปีศาจเนี่ยก็คือแบบต้องเริ่มหาตั้งแต่ผลมันเกิดเลยนะฮะเพราะว่าแค่เดินทางเนี่ยแม่งก็ล่อไปเป็นยี่สิบนาทีแล้วคุณผู้ชมเดินทางไปเที่ยวเกาะนะเพราะว่าแบบเดินทางทีนึงแม่งแบบนานโคตรนะฮะ เกาะมันไกลไงแล้วเรือมันก็แบบไม่มีเรือเร็วๆเลยเว้ย อันนี้ต้องใจหาละ เมื่อจะเป็นผลล่องหนจริงๆก็ได้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเป็นผลล่องหนมันอาจจะทำให้เรามองยากนะครับแล้วผมก็ไม่แบบไม่ทันได้สังเกตไงคือถ้าเป็นคือถ้าเป็นผลปกตินะครับมันจะมองง่ายมากเลยเว้ย มันจะทำให้เราสังเกตง่ายมากฮะทำไมก่อนนี้มันคล้ายๆ Blox Fruits จังวะ ต้องเจอแหละก่อนเนี้ยจังหวะเนี้ย จะไม่เจอไม่ได้ เฮ้ยไอชิบหายบล็อกล็อกหนเยอะจังวะแถวนี้ เดี๋ยวไม่ตลกแล้วนะ เฮ้ยผม เอ เอฟ เค หนึ่งชั่วโมงเป๊ะนะเว้ยตั้งแต่เขาเซิร์ฟมาผมก็เริ่มจับเวลาเลยครับคุณผู้ชม ไม่ผมผมไม่น่าจะจับเวลาผิดได้นะฮะ แล้วตรงนี้มันจะมีขนปีศาจเกลือไปแล้วเนี่ยเป็นเนินเขาอีก แย่แล้วคุณผู้ชมอันนี้แย่จริงแล้วครับ มันคือตามตัวนี้ได้หรือเปล่าวะ เฮ้ยคุณผู้ชมอันนี้แย่จริงละ แย่แล้วฮะแย่แย่อันนี้แย่จริงครับคุณผู้ชม คือผลปีศาจมึงหายไปไหน กูกู เอ เอฟ เค มาก็ครบนะเว้ยคุณผู้ชมครับ หนึ่งชั่วโมงก็พอดีนะเว้ยคุณผู้ชมฮะผมตั้งเวลาถูกอะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว แบบนี้ไม่ดีแน่ ผลปีศาจ Amazing สุดๆไปเลยที่ผมถ่ายมาจะจะยี่สิบนาทีแล้วนะฮะยี่สิบสามนาทีแล้วเนี่ย ตั้งแต่ผมปีศาจเกิดผมก็กดอัดเลยนะครับคุณผู้ชมผมอัดมายี่สิบสามนาทีกว่าแล้วนะฮะเนี่ย มา reset ไฮเตอร์กลับเกาะดีกว่าเว้ย ทนไม่ไหวแล้วกลับไปเกาะที่ผมฟาร์มไว้ดีกว่าลองหาอีกรอบนึงเผื่อเจอ เฮ้ยไอเกาะบาร์กี้ที่ผมหาบริเวณในเกาะยังวะผมหาแต่รอบเกาะ เอ๊ะผมจำไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม ผมว่าแล้วคุณผู้ชมผมเอาเวลาที่ผมหาผลเนี่ยไปฟาร์มดีกว่าเว้ย คือแม่งหาไม่เจอครับแล้วตรงนี้เขาเขียนว่า this game มันเกมนี้นะฮะมันอยู่ในช่วง test เว้ย ซึ่งมันอาจจะเจอ bug ได้ซึ่งวัดกูเจอ bug กับตัวแล้วแหละน่าจะ bug ผลไม่เกิดนะครับคุณผู้ชม แล้วอย่างนึงคือผมไม่เห็นช่องไหนเขาทำเกี่ยวกับแบบว่าคลิปในการหาผลเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะ bug แล้วแหละ เอาเป็นว่านะคุณผู้ชมผมต้องกลับไปฟาร์มเงินให้ได้หนึ่งล้านแล้วไปสุ่มดีกว่านะฮะ คือถ้ากูมาทำอย่างนี้เนี่ยน่าจะ นั่นแหละน่าจะ bug อีกนะฮะ ไม่ก็คงต้องเก็บเงิน เติม Robux เอานะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์เพราะว่ากูใช้เวลาในการอัดคลิปนี้นานมากรวมๆแล้วก็น่าจะแบบ นานฮะปกติผมอัดคลิปไม่นานนะฮะประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีแต่คลิปนี้กูอัดแบบรวมๆโคตรนานเลยฮะ โอเค เอาว่าอย่าลืมคุณผู้ชมฝากกดไลค์ให้ความเกลือผมด้วยนะฮะคือเจอผลกากไม่เท่าไหร่เว้ยแต่คือกูไม่เจอไงไอตูดเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นทุกคนฝากกดไลค์นะฮะหรือว่าผมพลาดไปตรงไหนในคลิปหรือเปล่าวะคือ ผมต้องรีบหาไงเพราะว่าเวลามันจะหมดนะครับคุณผู้ชม คือถ้าใครสังเกตทันเนี่ยช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มต่อดีกว่าเอาเงินมาแบบเงินหนึ่งล้านมาสุ่มดีกว่านะฮะโอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ คือกูเกลือไปแล้ว บ๊ายบาย